สวัสดีครับ มาอัปเดตความคืบหน้าพายุหว่ามก๋อกันนะครับพี่น้อง ซึ่งมันเป็นปรากฏการณ์ที่แปลกๆ ผมก็เลย นำเสนอบ่อย ก็อย่าเพิ่งรำคาญกันนะครับ นี่ก็เป็นพายุลูกสุดท้ายแล้วฮะ ก็คงไม่มีแล้วฮะที่จะมาทางประเทศไทยตอนกลางๆ ถ้ามีอีกก็คงไปทางภาคใต้นะครับ นี่พายุจะขึ้นฝั่งอยู่แล้วพรุ่งนี้ที่ชายฝั่งเวียดนาม แต่ก็คงโกลาหลอยู่สำนักสำนักพยากรณ์ต่างๆ ยังปรับเปลี่ยนนะฮะโมเดลกันใหม่พลวันเลยทำเหมือนเราตามไม่ทันเลยนะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับทั้งสามสำนักเลยน่าสนใจมาก ทั้ง JMA ของญี่ปุ่น แล้วก็ของฮ่องกงและอุตุนิยมวิทยาไทยนะครับ ปรับเปลี่ยนกันตลอดวันต่อวันเลยนะครับ มาดูกันเลยครับ ตอนนี้ผมไปส่อง Zoom Earth นะฮะเว็บไซต์ Zoom Earth ของ เจ ที ดับเบิลยู ซี นะฮะของอเมริกาเขาอ่ะ พายุหว่ามก๋อมเนี่ยตอนนี้มีความเร็วสูงสุดเนี่ยใกล้ศูนย์กลาง หนึ่งร้อยหกสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ อยู่ตำแหน่งออยู่ตำแหน่งลัติจูดที่ สิบห้า องศาเหนือ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด องศาตะวันออกนะครับประมาณ สามร้อย กิโลเมตรทางตะวันออกของเมืองดานังประเทศเวียดนามนะครับ ความกดอากาศเนี่ยเหลือเพียง เก้าร้อยห้าสิบ เฮกโตเฮกโตปาสคาลเองนะครับ แรงนะครับพี่น้องอย่างที่ผมบอกยิ่งต่ำยิ่งแรง ขึ้นเป็นพายุไต้ฝุ่นระดับสี่นะฮะไต้ฝุ่นมีห้าระดับครับ อันนี้เป็นระดับสี่ถ้าขึ้นไประดับห้าก็เหมือนโคนีเขาเรียกซุปเปอร์ไต้ฝุ่นนะครับ เคลื่อนที่ด้วยความเร็ว ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับพี่น้อง เคลื่อนมาทางตะวันตก ครับ ลักษณะเช่นนี้ฮะถ้าพายุแรงแล้วเคลื่อนใกล้ฝั่งเท่าไหร่นะครับพี่น้อง ลมหนาวเนี่ยก็จะถูกดูดลงมาเลี้ยงลมหนาวที่แผ่ลงมาบ้านเราเนี่ย ทุกวันทุกวันเนี่ยถูกดูดลงมาเลี้ยงพายุมากขึ้นเท่านั้น ก็จะทำให้อะไรครับ ก็จะทำให้อากาศทางตอนบนของประเทศเรา โดยเฉพาะบ้านเรานะฮะเหนืออีสานก็จะเย็นลงเป็นกรณีพิเศษนะ ก็ตาม ก็ถามว่าอ้าวแล้ว ลมหนาวนั้นก็ไม่ได้ไปสลายหรือทำลายโครงสร้างพายุเหรอครับ แล้วแถมแรงขึ้นอีกต่างหาก ก็ตอนนี้เขาอยู่ในทะเลสิครับพี่น้อง มันมีกำลังเยอะลมหนาวทำอะไรไม่ทำอะไรยากครับ แต่พอขึ้นฝั่งเมื่อไหร่ครับ เจอทั้งแผ่นดินและอากาศหนักที่แห้งรออยู่เนี่ย พายุเนี่ยจะอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็ว ฉะนั้นต้องเชียร์ให้เขาขึ้นฝั่งไวๆครับ ถ้าจะทำให้มันอ่อนลงนะครับ คือก็อยู่ไม่ได้นะครับ มาดูเส้นทางชัดๆเลยนะครับของพายุกันนะพี่น้อง ก็จะใช้ใช้วิทยา วิจารณญาณเอาเอาเองนะครับ ควรจะเชื่ออันไหน แต่ผมดูแล้วก็ใกล้เคียงกันครับ ก็ มาผิดกันก็ตรงจุดตกของพายุเท่านั้นนะซึ่งก็พี่น้องก็ได้เตรียมตัวเตรียมใจกันชิวๆนะไม่ต้องตกใจนะครับ ผมว่าพายุไม่แรงหรอกครับ มันแรงเฉพาะในทะเลครับ อันแรกนะครับ คาดการเส้นทางของกรมอุตุนิยมวิทยาฮ่องกงนะครับ วันนี้นะครับวันที่สิบสี่ก็ให้พายุหว่ามก๋อเนี่ยเป็นไต้ฝุ่น ด้วยความเร็วลมหนึ่งร้อยหกสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ขึ้นเป็นระดับสี่ในทะเลจีนใต้นะครับส่วนในวันพรุ่งนี้วันที่สิบห้าเนี่ย เขาคาดการณ์ว่าให้ลดระดับพายุหว่ามก๋อเนี่ยจะลดระดับลงเป็นโซนร้อนกำลังแรงความเร็วลมเหลือประมาณหนึ่งร้อยสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเข้าปะทะชายฝั่งเวียดนามช่วงเช้าเลยนะครับเจ็ดโมงและในวันที่สิบหกนะครับ หว่ามก๋อเนี่ยก็จะสลายกลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำหรือหย่อม L เนี่ยกำลังแรงความเร็วลมใกล้ศูนย์กลางประมาณสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แล้วลอยคว้างอยู่ที่ไหนล่ะครับเขาบอกว่าอยู่ที่อำเภออากาศอำนวยนะครับจังหวัดสกลนครอ้าวพายุลงมาข้างล่างแล้วเหรอครับ อันอันที่สองนะครับอ่า อุตุฮ่องกงผ่านไปนะครับมาดูอันที่สองของอุตุนิยมวิทยาไทยนะครับวันนี้วันที่สิบสี่อุตุไทยบอกว่าความเร็วลมเนี่ยของหว่ามก๋อเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบแปดกิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยเป็นพายุไต้ฝุ่นระดับสองในทะเลจีนใต้นะครับ พรุ่งนี้วันที่สิบห้าพฤศจิกายนก็จะลดความเร็วลงเหลือหนึ่งร้อยสิบเอ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเป็นพายุโซนร้อนกำลังแรงครับแล้วก็เข้าชายฝั่งเวียดนามในวันพรุ่งนี้เลยนะครับ และมะรืนนี้วันที่สิบหกพฤศจิกายนกลายเป็นพายุดีเปรสชันด้วยความเร็วลมห้าสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงในศูนย์กลางนะครับ ก็เขาก็บอกว่าก็จะเข้าไปหมุนในประเทศลาวที่แขวงคำม่วนนะครับโดยจะสลายตัวเป็นหย่อม L หรือหย่อมความกดอากาศต่ำเนี่ยและเข้า เคลื่อนไปที่แขวงชัยสมบูรณ์ประเทศลาวนะครับไม่เข้าไทยแต่ก็จะมีผลกระทบกับภาคเหนือและภาคอีสานตอนบนของประเทศไทยเรานะครับก็คงจะมีฝนเล็กน้อยถึงปานกลางฮะเดี๋ยวรอดูกัน สำหรับดิจิตอล ไต้ฝุ่นของ JMA หรืออุตุนิยมวิทยาญี่ปุ่นที่ที่ว่าแม่นๆนะครับเมื่อวานผิดนะครับเมื่อวานให้โซนร้อนตลอดเส้นทางแต่วันนี้ปรับเปลี่ยนโมเดลแล้วครับก็คือปรับโมเดลตามนี้เลยนะครับพี่น้องวันที่สิบสี่เนี่ยคือวันนี้มีความเร็วสูงสุดที่หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมงให้เป็นไต้ฝุ่นกำลังแรงระดับสี่อยู่ในทะเลจีนใต้เห็นไหมครับปรับเปลี่ยนแล้ว แล้วก็พรุ่งนี้วันที่สิบห้าเนี่ยพฤศจิกายนเนี่ยความเร็วเนี่ยลดลงเหลือหนึ่งร้อยสิบเอ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นโซนร้อนโซนร้อนกำลังแรงนะครับก็เหมือนกับอุตุนิยมวิทยาไทยนะฮะอันนี้แล้วเข้าปะทะชายฝั่งเวียดนามพรุ่งนี้เช้าเลยเข้าเวียดนามพรุ่งนี้เช้าเลยและวันที่สิบหกพฤศจิกายน เขาบอกว่าคาดหมายว่าจะอ่อนกำลังลงเป็นพายุดีเปรสชันนะฮะด้วยความเร็วลมใกล้ศูนย์กลางห้าสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วไปอยู่ที่ไหนล่ะครับพี่น้องเขาบอกว่าเคลื่อนเข้าอำเภอโพนาโพนาแก้วนะฮะจังหวัดสกลนครประเทศไทยเรานี่เองอ่าเดี๋ยวมาดูกันครับสวัสดีครับ